ถ้าบ่มีปัญญาคืนล่ะสิมายืมหาสแตกกันยังฮะ
ยายขอผัดไปก่อนจัก2-3 มื้อแหน่เด้อ
บ่ได้นี่ก็พัดมาหลายรอบละ
ฮะ
สมัยนี้น่ะพวกเก๋รวยๆน่ะมันทุ่มได้ตลอดอยู่แล้วโดยเฉพาะผู้ชายหน้าตาบานๆละอ่อนละอ่อนแบบนี้น่ะกำลังขายดีเลยล่ะ
มึงบ้าไปละติ มึงสิเอาหลานกูไปขายขันดอกได้จังใด
เสี่ยครับ ผมมีเรื่องอยากให้เสี่ยช่วยแหน่ได้บ่ครับ
เรื่องอิหยัง ไสลองว่ามาเบิ่งดู
ครอบครัวผมเป็นหนี้เจ๊แววอยู่300,000เจ๊แววบังคับผมมาขายตัว
<laughs> นี่อย่าบอกเด้อ ว่าจะให้เสี่ยนะไปใช้หนี้เจ๊แววให้อะ
บ่เป็นหยังดอก เราก็แค่เด็กเลี้ยงวัวจนจนคนหนึ่งอะ บ่ได้มีศักดิ์ศรีหยังมากมายดอก มันก็เป็นแบบนี้ล่ะ เงินมันซื้อได้ซุอย่าง เราขอแค่ยายเราสบาย เราก็พอใจแล้วล่ะ
ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ลเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มันหยังล่ะ คือแล่นตาตื่นมาฮะ
หนูว่าไอ้เฝ้ากลับบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวไอ้ก็สิฮู้เองล่ะ
กลับจั่งใดอ้ายเลี้ยงวัวอยู่
เออนะถิ่มงัวไว้นี่ล่ะ ตอนเนี้ยยายเราอ่ะกำลังถืกเจ้าหนี้ลุ่มทวงหนี้อยู่พุ่น แถมเขาขู่สิทำลายร่างกายแล้วพร้อม
ฮะ อีหลีตินี่
แม่นปะเฮาฟ้าวไป
เฒ่าป่านนี้แล้วยังบ่มีความรับผิดชอบ ถ้าบ่มีปัญญาคืนล่ะสิมายืมหาสแตกกันยังฮะ
ยายบ่มีอีหลี ยายขอผัดไปก่อนจัก2-3 มื้อแหน่เด้อ
บ่ได้นี่ก็พัดมาหลายรอบละถ้ามื้อนี้ข่อยบ่ได้เงิน300,000คืนน่ะเจ้าก็เตรียมขนของออกไปจากบ้านหลังนี้ได้เลยแล้วข่อยน่ะจะเอาที่บ้านกับที่ดินที่เจ้ามาค้ำประกันไว้น่ะไปขายต่อให้มันเบิด
ยายขอร้องล่ะ อย่าฟ้าวไล่ยายเลย ยายบ่ฮู้สิไปอยู่ไส
อันนั้นมันก็เรื่องของพวกสู
เอื้อย น้ำว่าเอื้อยให้โอกาสเพิ่นแหน่บ่ได้ติ
มึงอย่ามาสาระแน่ตกลงมึงเป็นน้องกูหรือมึงเป็นลูกหลานพวกนี้กันแน่ฮะ ถ้ามึงบ่อยากเดือดร้อนนะมึงหุบปากไปเลย
มีหยังกันน่ะยาย
เติ้น
นี่เด้ไอ้เติ้ลซุมที่มันมาทวงเงินยายอ่ะโคตรใจดำเลย
มึงหุบปากไปเลยเด้ออีกระเทยหน่อยถ้ามึงบ่รู้เรื่องหยังน่ะนี่มันเรื่องของผู้ใหญ่
ยายมีหยังเว้าให้เติ้นฟังแหน่ได้บ่
เติ้น คือจั่งซี้ลูก เรื่องนี้ยายบ่เคยเว้าสู่เติ้นฟังเลย ยายน่ะจะไปยืมเงินเจ๊แววเพิ่น300,000เพิ่นก็เลยสิมาทวงเงินเพิ่นคืนน่ะลูก
ฮะ 300,000ยายคือไปยืมเพิ่นมาหลายแท้
ก็ยายคิดว่าสิเอาเงิน300,000นั่นน่ะมาให้พ่อกับแม่มึงไปเฮ็ดงานเมืองนอก แต่บ่คิดเลยว่าพ่อกับแม่มึงสิไปประสบอุบัติเหตุตายอยู่เมืองนอกบ่ได้กลับคืนมาแบบนี้ แต่เงินที่เหลือนั่นน่ะ ยายก็เลยไปซื้องัวมาให้บักหลาเลี้ยงนั่นล่ะ
อ๋อ นี่ก็แสดงว่ามีงัวอีกติ ถ้าขายนี่ก็สิได้หลายบาทอยู่เด้เนาะ
หยุดเลยนะ ห้ามยุ่งกับงัวของเติ้น จั่งใดเติ้นก็บ่มีทางขายเด็ดขาด
ถ้ากูอยากได้แล้วมันจะเป็นหยังภาษาเด็กเลี้ยงงัวกระจอกกระจอกจังมึงน่ะถ้าแน่จริงน่ะก็ไปหาเงิน300,000มาคืนกูติล่ะมีปัญญาบ่ <laughs> บ่รู้ล่ะถ้ามื้อนี้กูบ่ได้เงินคืนน่ะกูก็จะบ่ยอมกลับแล้วสูน่ะก็เตรียมตัวขนของออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
ฮะยายเสี่ยวจั่งใดดีคันยายถูกไล่ออกจากบ้านหลังนี้แล้วยายกับไอ้เติ้นสิไปอยู่ไส
แต่ก็พอมีวิธีซอยผัดผ่อนไปได้จากอาทิตย์สองอาทิตย์อยู่เด้ว่าแต่สนใจบ่ล่ะ
บอกมาเลยเจ้ เติ้นเฮ็ดได้ทุกอย่าง ขอแค่บ่ไล่เติ้นกับยายออกจากบ้านหลังนี้ก็พอ
<laughs> ถ้าสนใจน่ะเดี๋ยวเจน่ะจะซอยแนะนำให้เบิ่งจากหน้าตาหน่วยการแล้วก็บ่ได้แย่เดี๋ยวถ้าเจพาไปรับงานน่ะมื้อหนึ่งน่ะน่าจะได้หลายพันอยู่เด้
ฮะ เจ้หมายความว่าจั่งใด
หมายความว่าจั่งใด ไปรับงานอีหยัง
<laughs> ก็รับงานขายตั๋วเงินมาขัดดอกนั่นเด้
ฮะ
สมัยนี้น่ะพวกเก๋รวยๆน่ะมันทุ่มได้ตลอดอยู่แล้วโดยเฉพาะผู้ชายหน้าตาบานๆละอ่อนละอ่อนแบบนี้น่ะกำลังขายดีเลยล่ะ
มึงบ้าไปละติ มึงสิเอาหลานกูไปขายขัดดอกได้จั่งใด
หุบปากไปแล้วอีเฒ่านี่กูกำลังหาทางซอยสูอยู่เด้นี่ หางานแค่นี้บ่มีปัญญาจะเฮ็ดน่ะก็ไปหาเงิน300,000มาคืนกูไป
เอื้อย น้ำว่าเอื้อยใจเย็นๆก่อนบ่ อย่าเฮ็ดวิธีแบบนี้เลย
เป็นหยัง มึงเรียกตนเพราะมันติอีน้ำ หรือว่ามึงมักมันติ
เอ่อ บ่จ้า
กูเบิ่งแววตามึงกูก็ฮู้ มึงหยุดความคิดนี้ไว้เดี๋ยวนี้เลยเด้อก่อนที่มึงจะมีปัญหาอีกคนนึงน่ะ ตกลงจะจังไหนสิขายหรือบ่ขาย
อืม ยอมก็ได้ครับ
เติ้น คือเว้าแบบนั้นลูก
ยาย เราบ่มีทางเลือกแล้ว จั่งใดเติ้นก็ทนเห็นยายลำบากบ่ได้ดอก
<laughs> ดีแบบนี้นะแม่ เนี่ยยอมเปลืองโตนิดเปลืองโตหน่อยเดี๋ยวเรื่องทุกอย่างนะมันจะดีขึ้นบ่แน่เด้อขายไปขายมาน่ะอาจจะปลดหนี้ทั้งเบิดเลยก็ได้ว่าบ่น้ำ <laughs> เป็นหยัง มึงเป็นห่วงมันติ
เออ
มึงคงจะเห็นว่ามันรอมันบ่ล่ะมึงนี่ก็ใจง่ายคักเนาะกูจะบอกหยังให้เด้อก่อนสิมักไผนะมึงก็หัดเลือกแน่มึงกับบักอันนั้นน่ะมันบ่ได้มีอิหยังเหมาะสมกันเลยมันก็แค่เด็กเลี้ยงวัวกระจอกกระจอกจนกระจนการศึกษาก็บ่มีอนาคตน่ะบ่ต้องเว้าถึงเลย อย่างมากนะก็เป็นได้แค่ที่รองรับอารมณ์พวกเกย์ตัณหากับเท่านั้นล่ะ กูว่านะ บักอันนี้นะเสียทรงศักดิ์จะต้องมักแท้ๆเลย <laughs>
อ้ายไปก่อนเด้อแดง ไว้เราจั่งพ้อกันใหม่เนาะ อยู่กับยายก็อย่าดื้อหลายล่ะ เดี๋ยวอ้ายฟ้าวกลับมาหา
เติ้น ถ้าบ่อยากไปก็บ่ต้องไปเด้อลูก
บ่เป็นหยังดอกครับยาย จั่งใดเติ้นก็ต้องไป ยายบ่ต้องเป็นห่วงเติ้นเด้อ เติ้นสัญญาเด้อครับยาย ว่าเติ้นสิปลดหนี้ให้ครอบครัวของเราให้ได้
ยายว่า เฮาขายงัวทั้งหมดน่ะ ไปใช้หนี้เขา ให้มันจบๆเป็นหยังลูก สิบ่ดีกว่าบ่
บ่ได้ครับยาย จั่งใดเติ้นก็สิบ่มีทางขายงัวเด็ดขาด งัวทุกตัว เติ้นรักและเติ้นก็ผูกพันกับมัน เติ้นคงสิทนบ่ได้ ถ้าเติ้นต้องเห็นมันไปอยู่กับผู้อื่น
ยายขอโทษเด้อ ที่เฮ็ดให้เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้
บ่เป็นหยังเลยครับยาย ยายบ่ต้องโทษเจ้าของเด้อ มันบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดขึ้นดอกครับเรื่องแบบนี้ ถึงงานนี้มันสิเฮ็ดให้ผมเสียศักดิ์ศรีปานใด แต่ถ้ามันเฮ็ดให้เราหลุดพ้นจากหนี้สินพวกนี้ต่างต่างได้ เติ้นก็ยอมครับ
สู้ๆเด้อ เดี๋ยวได้กลับมาหายายไวๆเด้อลูกเด้อ
ครับยาย
แนมตะเวนย้อยลงคิดฮอดบ้านเด ชีวิตต้องมาซาเซอยู่ในเมืองใหญ่ ฝ่ายผู้แขนเปื้อนฝุ่นที่แม่ผูกไว้ คอยเป็นกำลังใจให้มีแห่งสู้ เก็บเอาความยากเข็ญมาเป็น
ฮัลโหลค่ะเสี่ยเสี่ยพร้อมแล้วแม่นบ่ค่ะ
ต้น ทุน
<laughs> ดีเลยค่ะเสี่ย คนนี้นะสไตล์ไทบ้านสเปคเสี่ยเลยค่ะ ถึงอายุจะยังน้อย แต่อย่างอื่นน่ะบ่น้อยแน่นอนค่ะเสี่ย <laughs> ราคาน้ำ15,000ตามที่ตกลงกันเด้อค่ะ เด็กใหม่ก็แบบนี้ล่ะ ราคามันก็จะสูงนิดนึง แต่บอกเลยว่าเสี่ยน่ะจะต้องประทับใจแน่นอน ค่ะเสี่ย ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> รับเงินมา15,000จ่ายค่าตัวบักเด็กน้อยเลี้ยงงัวนั่น1,500 <laughs> ขายตัวเบิดปี หนี้ก็บ่ลด <laughs> มาค่ะมา เฮ็ดงานให้ดีเด้อ บริการให้ลูกค้าประทับใจ ลูกค้าบอกให้เฮ็ดหยังน่ะก็ต้องเฮ็ด ห้ามขัดขืนเข้าใจบ่
เข้าใจครับ
อืม เสร็จงานแล้วก็มารับเงินค่าตัวกับเจ้ เดี๋ยวงานแรกน่ะ เจ้ให้ไปเลยละกัน1,500
ฮะ 1,500หนึ่งบ่ครับ
เป็นหยัง เด็กใหม่ก็เลทส่ำนี้เบิดนั่นล่ะบ่ทันมีประสบการณ์ผู้ใดจะกล้าจ้างแพงอยู่น่ะ
แล้วแบบนี้ยามใดผมสิปลดหนี้ได้จักเทื่อล่ะครับ
อันนั้นมันก็เรื่องของมึง ถ้ามึงอยากปลดหนี้ได้ไวๆน่ะ มึงก็ต้องขยัน เดี๋ยวเจน่ะจะเป็นคนหาลูกค้าให้เอง โอเคบ่
ครับ
อืม ดีมาก
ว้าว งานดีแฮะ
หวัดดีครับ
หวัดดี เสี่ยบ่คิดเลย ว่าโตจริงน้องเติ้ลนี่ สิน่า ขนาดนี้
เสี่ยครับ ผมมีเรื่องอยากให้เสี่ยช่วยแหน่ได้บ่ครับ
หึ เรื่องอิหยัง ไสลองว่ามาเบิ่งดู
ผมอยากสิขอร้องให้เสี่ยช่วยอะครับ ครอบครัวผมเป็นหนี้เจ๊แววอยู่300,000เจ๊แววบังคับผมมาขายตัว แต่ผมบ่อยากเฮ็ดจั่งซี้เลย เสี่ยพอสิเห็นใจผม แล้วก็ช่วยผมแหน่ได้บ่ครับ
<laughs> นี่อย่าบอกเด้อ ว่าจะให้เสี่ยใช้หนี้เจ๊แววให้อะ
แม่นครับ
<laughs> แล้วเป็นหยังเสี่ยต้องซอยโต เฮาสองคนก็บ่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่สิ่งที่เสี่ยต้องการนำโตก็คือ เซ็ก แล้วเสี่ยก็จ่ายเงินเจ๊แววไปแล้วพร้อม มันบ่มีเหตุผลหยังเลย ที่สิให้เสี่ยไปเสียเงินโดยที่บ่จำเป็น เสี่ยว่านะ มาบริการให้เสี่ยประทับใจดีกว่า
เจ เป็นหยังเจคือเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดหยัง
เตินมันก็ยอมลดศักดิ์ศรีของมันแล้วอะเป็นหยังเจคือจังโกงเงินมันอยู่ เจบ่รู้ตนมันได้บ่
แล้วจะเป็นหยัง มันเป็นผัวมึงติ
เขาบ่ได้เป็นอีหยังกับน้ำดอก แต่ว่าเขาก็คือคนคือจังเฮานี่ล่ะ เขาบ่ควรโดนเอารัดเอาเปรียบแบบนี้
กันนี่มันคือธุรกิจของกู ถ้ากูบ่เฮ็ดแบบนี้นะแล้วครอบครัวเฮาจะมีอยู่มีกิน มีใส่อย่างสุขสบายฮอดทุกมื้อนี่บ่มึงน่ะควรได้สำนึกไว้ด้วยซ้ำ
น้ำบ่เคยภูมิใจเลยนะ ที่มีพี่สาวที่หาเงินได้หลาย แต่ว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเงินสกปรกที่เอื้อยนะไปเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นแบบนี้
เฮ้ยอีน้ำ
บ่รู้ล่ะจังไดน้ำก็คิดว่าเอื้อยน่ะเฮ็ดเกินไป เอื้อยลองคิดเบิ่งดีๆเด้อถ้าเอื้อยถูกบังคับให้ไปมีอีหยังกับคนแปลกหน้าเนี่ยเอื้อยจะรู้สึกจังได
นี่มึงปกป้องมันบ่ น้ำหนาจังมึงน่ะมันจะเฮ็ดอิหยังได้ <laughs> ในเมื่อตอนนี้นะบักเด็กเลี้ยงง่วนนั่นน่ะก็อยู่เรื่องของ2 ต่อ 2กับเสียแล้วป่านนี้นะเขาก็คงจะมีความสุขกันแล้วล่ะมั้ง <laughs>
บ่รู้ล่ะ จังใดน้ำก็จะเอาความจริงทั้งเบิดเนี่ยไปบอกเติ้นว่าเอื้อยน่ะโกงเงินมัน
มึงหยุดเดี๋ยวนี้แล้วนะไอ้ทรยศ ถ้าคืนมึงทรยศกูนะกูมึงตายแท้มึงกับหัวคนจากกูนะไม่เคยบอกเลยที่ผ่านมาน่ะตายมันจะศพแล้วมึงจำไม่ได้สิฮะ แล้วมึงอย่าลิอัดมาต่อรองกับกูนะกูบ่มักน้ำหนาจังมึงนะมันบ่มีทางปกป้องกูใดๆดอกตาโตจะขอมึงเอาโตมาหลอดเลยจำไว้ เฮ้ย
เติ้นเป็นจั่งใดแหน่ โห นี่มันรุนแรงถึงขนาดนี้เลยติ
อืม เสี่ยเพิ่นซาดิสม์อะ แต่บ่เป็นหยังดอก เรายอมได้เพื่อเงินน่ะ
โอ้ย เติ้นนี่ก็ตาหลุโตนเนาะ แต่ว่า เราก็ช่วยหยังบ่ได้อะ
บ่เป็นหยังดอก เราก็แค่เด็กเลี้ยงวัวจนจนคนหนึ่งอะ บ่ได้มีศักดิ์ศรีหยังมากมายดอก มันก็เป็นแบบนี้ล่ะ เงินมันซื้อได้ซุอย่าง เราขอแค่ยายเราสบาย เราก็พอใจแล้วล่ะ
แต่ว่าเราหลุโตนเติ้นอีหลีเดะ ถ้าเติ้นมีอิหยังให้เราช่วยอะ เติ้นบอกเราได้เลยเด้อ
อืม ว่าแต่เป็นหยัง น้ำคือมาเฮ็ดดีกับเราอะ บ่ย้านเจ๊แววด่าติ
เอ่อ ก็เราหลุโตนเติ้นเนาะ เราบ่อยากเห็นเติ้นน่ะเป็นทุกข์แบบนี้ตลอดชีวิตอะ
จั่งใดก็ ขอบใจน้ำหลายหลายเด้อ
อืม
อีน้ำอีน้องบ่รักดี ได้ มึงอยากตกหลุมหักมันหลายแมันบ่ เดี๋ยวกูน่ะจะเฮ็ดให้มึงทุกข์ทรมานบ่ต่างจากมันเลย ตูไปไสมา
อ๋อ น้ำไปเฮ็ดธุระมา ส่วนเติ้นน้ำก็บ่รู้คือกันว่าไปไสมา
บ่ฮู้อีหลีติ ก็นึกว่าไปนำกันมา แต่ก็บ่เป็นหยัง เอาเป็นว่าเติ้นเตรียมตัวรับงานเด้อพอดีว่ามื้อนี้น่ะ เจรับงานแบบเสกหมู่ไว้ให้ พอดีว่ามีเก๋3คนน่ะ เพิ่นอยากให้เติ้นขึ้นงานพร้อมกันน่ะ
ฮะ เช็กหมู่ติครับ
แม่นงานนี่น่ะค่าโตคูณ3เลยเด้
เจ เป็นหยังเจคือเฮ็ดแบบนี้ เจยังบ่ถามความสมัครใจของเติ้นเลย ว่าเติ้นจะรับงานบ่เป็นหยังเจมาคิดเองเออเองแบบนี้
แล้วจะเป็นหยังกันนี่เมื่อมันตั้งใจมาขายอยู่แล้ว จะ3คนหรือว่าคนเดียวมันก็คืองาน เป็นหยังมึงมีปัญหาอย่างอีนาม
บ่ครับ ผมบ่รับครับ
บักเติ้ลมึงมาอย่างนะ บ่ได้ กูรับงานนี้มาแล้วจังไหนมึงก็ต้องเฮ็ดหรือว่ามึงอยากให้ยายมึงเดือดร้อนฮะ
เจ น้ำชักจะทนไม่ไหวแล้วเด้ เจรับงานเขามา15,000แต่ว่าเจให้เงินเตินแค่1,500เองซ้ำเนี่ยเจยังไม่พอใจอีกตี เจจะไปบังคับมันให้หยังอีก
ฮะ น้ำเว้าว่าหยังนะ
แมน เติ้นน่ะกำลังถือโกงเงินอยู่
เฮ้ยอีน้ำ
ในเมื่อเรื่องมันถึงขนาดนี้แล้ว มันบ่มีอีหยังจะเสียแล้ว น้ำนี่ล่ะจะเป็นคนเปิดโปงความซัวของเจเอง ทุกคนจะได้รับรู้ว่าเจนี่ซัวซ้ำใด น้ำทนบ่ไหวคือกันแล้ววะที่พี่เอ๋ยซัวๆแบบเนี้ย
แล้วมึงจะเฮ็ดหยังกูได้
เติ้นถ้าเติ้นบ่อยากเฮ็ดอะเติ้นก็บ่ต้องเฮ็ดน้ำมีวิธีที่ซอยเติ้นได้ โดยที่เติ้นเนี่ยบ่ต้องเสียเงินจักบาทเลย
แล้ว น้ำสิเฮ็ดจั่งใดอะ
กูก็อยากฮู้กันว่ามันน่ะจะซอยมึงได้จังใด
ถ้าน้ำบอกว่าน้ำมีหลักฐานล่ะ ทั้งคลิปเสียง วิดีโอ และก็รูปภาพต่างๆ ที่เจอะพาเด็กน้อยผู้ชายมาค้าประเวณีอยู่เนี่ยเป็นประจำ โดยที่เขาเนี่ยบ่ได้เต็มใจ ซ้ำเนี่ยนะ เจคงจะยกหนี้ทั้งเบิดให้เตินกับยายมันได้แล้วเนาะ
อีน้ำมึงมาอย่างนะ
หรือว่าเจสิให้น้ำเนี่ยส่งหลักฐานไปให้ตำรวจ
นี่มึงขู่กูตี
น้ำบ่ได้ขู่น้ำเอาจริง พอตอนเนี่ยหลักฐานทุกอย่างน้ำเก็บไว้ในฐานข้อมูลออนไลน์เบิดแล้ว ถ้าเกิดว่าน้ำหรือเตินเนี่ยเกิดอีหยังขึ้นน้ำบอกเลยเด้อว่าหลักฐานทุกอย่างเนี่ยสิถูกปล่อยออกมาแน่นอน เป็นไดล่ะ มักคู่ผู้อื่นดีหลายพ่อเจ้าของถือคู่กลับอะรู้สึกจังได แล้ว น้ำบอกไว้เลยเด้อว่า ถ้าเจบ่เชื่อนะว่าน้ำสิเฮ็ดอีหลี เจก็ลองเบิง
เฮ้ยอีน้ำ
ปาเตินเฮากลับไปหายายกันดีกว่า ต่อจากนี้ไปอะเตินจะได้มีชีวิตใหม่ แล้วต่อจากเนี่ยเตินบ่ต้องกังวลอีหยังอีกแล้ว ถ้าไผมันเฮ็ดอีหยังไว้อะก็รอให้ผลกรรมตามมันน่ะล่ะ
เฮ้ย มึงนะมึงเฮ้ย
มาเด้อฮักแท้แม่นเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใดให้โง่คงมาสู่คิงอยู่น้ำเนื้อน้ำโตอย่าเอาโอเที่ยวทลาไปทางใหม่หน้าผาเก่ายังขาดผู้คอยเจ้าจนล่าลอยคันพ่อฮักแท้คักคักสิเฮ็ดดีนำสู่อย่างให้สมประสงค์ความคิด